นี่เมื่อกี้มีคนถามเรื่องอาจารย์ใหญ่เดี๋ยวเล่าเรื่องอาจารย์ใหญ่ให้ฟังตอนนั้นพี่หมอเรียนจบละแล้วก็พอดีตอนนั้นพี่หมอมีแฟนคนเชียงใหม่คนเชียงใหม่เนอะเยแฟนคนเชียงใหม่เนี่ยก็คือคุณตาเขาอะเหมือนจะเป็นนิ่วอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยแล้วก็เขาเป็นคนแบบไม่รู้เรื่องรู้ราวเนาะนางอยู่คณะอะไรหน้านิเทศอย่างนี้นะเด็กนิเทศหน้าลิงลิงแล้วก็ขี้แกล้งเพราะฉะนั้นตอนอยู่ด้วยกันเนี่ยก็จะเน้นแบบการแกล้งเป็นหลักนะครับขอแปะเอาไว้เลยแล้วกันก็จะแกล้งกันไปกันมาทีเนี้ยวันนั้นเนี่ยก็คือไปทำธุระก็คือพาคุณลุงจนแบบได้ admit ward และขึ้นไปอยู่ uro ละเป็นนิ่วเป็นนิ่วในไตเป็นนิ่วในท่อปัสสาวะพี่หมอจำไม่ได้แล้วหลายปีแล้วใครเคยดูตอนที่พี่หมอพาไปเดินทัวร์สวนดอกบ้างไหมจำคลิปนั้นได้ไหมที่ไปทัวร์สวนดอกกับพี่หมอต่อปกติเนี่ยมันจะมีทางที่คนไข้รู้ว่าฉันต้องเดินไปทางนี้นะฉันต้องเดินไปทางนี้นะแต่มันจะมีบางทางอ่ะที่มีเฉพาะคนที่แบบอยู่ในโรงพยาบาลเท่านั้นน่ะถึงจะรู้อ่ะซึ่งมันเป็นทางลัดพี่หมอก็พาเดินทางลัดเพราะว่าหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะไปเอารถก็รีบพาเดินทางลัดประเด็นคืออีทางลัดเนี่ยทุกคนผีหลอกมากแล้วตอนที่กำลังเดินเดินไปเนี่ยมันก็ต้องเดินไปผ่านนิติเวชแล้วก็เดินไปผ่านอนาโตมีซึ่งก็จะมีอาจารย์ใหญ่อยู่เขาเปิดหน้าต่างแหละม่านมันปิดปิดอยู่งี้นะม่านเป็นผ้าบางๆปิดอยู่ปิดอยู่ปิดอยู่อีแฟนพี่หมอปวดฉี่มาปวดฉี่ตอนอยู่อนาโตมีพอดีแต่มันไม่รู้นะว่าตรงนี้เป็นอนาโตมีนะนางก็ตัวพาไปฉี่กำล้อแบบไข้เยี่ยวขนาดเลยอ่ะพี่หมอก็ แกล้งดีกว่าเพราะว่าวันนี้แกล้งฉันมาทั้งวันแล้วเดี๋ยววันนี้ฉันจะแกล้งเธอกลับบ้างได้เลยไปเดี๋ยวพาไปห้องน้ำตรงนี้ตรงนี้ใกล้สุดเลยห้องน้ำอยู่หน้าห้อง anatomy ห้องผ่าอาจารย์เขาเรียกห้อง gross anatomy ให้มันไปเข้าตรงนั้นเสร็จพี่หมอก็ตะโกนว่าเดี๋ยวไปรออยู่ฟากนู้นนะไปรอตรงรถเลยนะอะไรอย่างเงี้ยพี่หมอก็ไปแอบดู ว่าอีนี่มันจะเป็นยังไงบ้างปะวะเพราะว่าถ้านางออกจากห้องน้ำอะแล้วมองผ่านอีหน้าต่างทั้งหลายแหล่เข้าไปอะก็จะเห็นขาอาจารย์ใหญ่อะเรียงกันเป็นตับเลย5 นาทีเท่านั้นแหละได้ยินเสียงร้องแหกปากอะ นางเห็นขาอาจารย์แล้วเลวปะ <laughs> สะใจชอบแกล้งอ่ะมันอ่ะโดนด่ายับเลยคืนนั้น ภาพอาจารย์ใหญ่นอนเรียงเนี่ยน่ากลัวมากเลยนะตอนที่เราครั้งแรกในชีวิตตอนที่จะผ่าอาจารย์ใหญ่ตอนปี2เนี่ยครับค่อยๆเดินไปใช่ไหมเห็นหน้าต่างแล้วก็เห็นขาอาจารย์นอนอยู่กลัวกลัวกลัวมากเลยอ่ะแล้วนี่ไม่ใช่เป็นหมอด้วยซ้ำไม่ได้ทำใจมาก่อนว่าอุ๊ยวันนี้ฉันต้องมาเจออาจารย์ใหญ่อีนี่แบบว่าแหกปากลั่นโรงพยาบาลเลยตลกมากอ่ะพอละอันนี้คือ Daily Toner Pad นะครับของ Neatly ใช้ดีก็เดี๋ยวบอกให้ก่อนนะครับมี AHA BHA ชุ่มๆเลยอยู่ในนี้นะ AHA ช่วยอะไร AHA ช่วยผลัดเซลล์ผิว BHA ช่วยสลายหัวสิวเพราะฉะนั้นมันก็ทำให้ผิวเรากระจ่างใสสิวหลุดนะครับหัวสิวเล็กลงเวลาไปกดง่ายขึ้นแล้วก็ช่วยเปิดผิวก่อนที่เราจะใช้ครีมต่างๆนะครับเขาก็จะเนี่ยเป็นแพดอย่างเงี้ยจะได้ไม่ต้องแบบมาเป็นสำลีหย่อยๆๆนึกออกไหมรำคาญแล้วก็เอาอย่างนี้เลยสำหรับคนขี้เกียจนะแช่มาให้อย่างนี้เรียบร้อยแล้วนะครับมีไม้แบบนี้มาให้ด้วยนะสะอาดเรียบร้อย ด้วยความที่โทนเนอร์เนี้ยมันมี AHA BHA ห้ามใช้กับวิตามิน A นะพวก retinol retinoic acid อะไรหน้าแหกทุกคนห้ามใช้คู่กันนะครับโอเคไหม